สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึก9มวยดีวิถีไทยประจำวันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 โมเดิร์นไนน์หมายเลข 30 ถ่ายทอดสดเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีการทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบระหว่างทางด้าน ยูแอสสันป่าตองพบกับทางด้านอภิสิทธิ์สอสมนึกต่อยกันเวทน้ำหนัก 124 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นทางด้านซัมป่างามปอประมุขพบกับทางด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีต่อยกันเวทน้ำหนัก 117 ปอนด์ คู่ที่ 3 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์พบกับทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนต่อยเวทน้ำหนัก 113 ปอนด์ คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมพบกับทางด้านพยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมธานีต่อยเวทน้ำหนัก 113 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก24มวยพักยกรบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามทุกคนได้ สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอย่าลืมใส่แอดนำหน้า แอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิก แอดไลน์ไปนะครับอย่าลืมบอกว่ามวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกโรออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะมาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านยูแอสสันป่าตองพบกับทางด้านอภิสิทธิ์สอสมนึกต่อยเวทน้ำหนัก124 ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงครับยูแอสสันป่าตองเนี่ยผมไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยนะครับสมาชิก ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านอภิสิทธิ์สอสมนึก อายุ 18 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูง 165 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมนึกทางด้านอภิสิทธิ์นะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธเนี่ยมีทั้งนอกมีทั้งในนะวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาศอกดักศอกสวนได้ออกได้รุนแรงวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีบางจังหวะก็มีขวางหน้าดันแทงเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงนะครับ สองไฟล์ล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านพนมเปญออาวุธอุดรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล์ล่าสุดแพ้น็อกด้วย2ทางด้านเจ้าเงาะจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ สรุปมวยคู่นี้นะครับสมาชิกผมเคยเห็นแต่ทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเดียวนะครับเป็นทางด้านอภิสิทธิ์สอสมนึก เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับอาวุธหมัดศอกออกรุนแรงครับมาจากค่ายสอสมนึกนะครับส่วนมากใช้ศอกเนี่ยได้ดีนะครับศอกดักศอกสวนเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับขอให้สมาชิกดูรูปเกมการชกบนเวทีเป็นหลักนะครับ แต่ต้นๆเนี่ยผมแนะนำนะให้เข้าทางด้านอภิสิทธิ์ก่อนนะครับซื้อหมัดซื้อศอกนะครับรุนนับรุนน็อกก่อนได้แต่อย่างไรขอให้สมาชิกดูรูปเกมบนเวทีเป็นหลักนะครับ สำหรับคู่ที่2การสดนะครับคู่ที่2การสดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซัมป่างามปอประมุขพบกับทางด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีต่อยเรียมหนัก117ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านซัมป่างามปอประมุขอายุ23ปีเป็นมวยมาจากอำเภอบางขาจังหวัดฉะเชิงเทราทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยปอประมุขทางด้านซัมป่างามนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะมือครบเครื่องหลากเหลี่ยมสมองมวยดีครับอาวุธเนี่ยหลากหลายออกได้หนักโดนรุนแรงทุกลูกครับจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกออกได้หนักแรงเก่าเกมครับจุกจิกชกยากวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีนะเป็นมวยหัวจิตหัวใจมั่นคงมีฮึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3ทางด้านสอศึกกกรรมนาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกที่3ทางด้านแมกนัมโตโยต้าระยองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็พบกับทางด้านฝ่ายเมืองนะฝ่ายเมืองทางด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีอายุ26ปีเป็นมวยมาจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์สูง165เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพันดักรัตนบุรีทางด้านเพชรน้ำคำนะเป็นมวยถนัดขวาเก่าเกมครับตรงมวยโดนมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดครับเตะนำต่อยนำนะครับแล้วล็อกคอตีเข่าครับจุดเด่นเป็นมวยเข่าในเนี่ยทรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันยัน5ยกครับหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรทวีศักดิ์เกียรตินาวีที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะน็อกที่3ทางด้านราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าชอบแบบประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายนะครับจุกจิกชกยากเข้าออกรวดเร็วนะครับทรงมวยได้เปรียบก็ต้องทางด้านฝ่ายแดงนะครับทางด้านซัมปะงามปอประมุขนะครับ ถ้าชอบประเภทเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินเปิดเกมครับบูสู้ดุดันขยันออกอาวุธครับไปปลายเนี่ยมั่นคงก็ต้องทางด้านฝ่ายเงินนะครับเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรี สรุปส่วนตัวนะผมชอบไปทางด้านมวยฝีมือครับอย่างทางด้านซัมปางามปอประมุขดูว่าต้นๆอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายออกได้หนักโดนรุนแรงทุกลูกครับจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกเนี่ยรุ้นนับรุ้นน็อกก่อนได้ ไปปลายสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับเพราะว่ามีสิทธิ์พลิกแพ้ปลายนะครับพลิกแพ้เข้าวงในได้นะครับ เพราะทางด้านสามป่างามเนี่ยหยุดหายไปนานนะเพิ่งจะกลับมาชกไว้เพียง2ไฟนะครับเป็นการชนะน็อกที่3ทั้ง2ไฟนะครับไม่รู้ว่าการยืนระไปปลายเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับสมาชิกอย่าลืมนะครับเข้าทางด้านซัมป่างามเนี่ยมีราคาอย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับ สรุปผมชอบเป็นทางด้านซัมป่างามปอประมุขจะชนะคะแนนทางด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีนะครับ ก็มาถึงคู่ที่3การสดครับคู่ที่3การสด เป็นรองคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์พบกับทางด้าน สกลพัฒน์โชติบางแสนต่อยเวทน้ำหนัก113ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์หรือทางด้านชื่อเก่าคือเพชรสิริโชคตอรักชัยอายุ21ปีเป็นมวยมาจากอำเภอศรีขอนภูมิจังหวัดสุรินทร์สูง165เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ทางด้านมะเฟืองครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยเป็นมวยไฟเตอร์ครับบูดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องอัปคัดซ้ายพัดขวาเตะขาฟันศอกครับอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีนับแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตราย เป็นมวยที่หัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่3ทางด้านเตียวหุยหนุ่ย93ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะน็อกยกที่3ทางด้านแดนพิฆาตสิทธิ์ซ้อเอที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสน หรือชื่อเก่าคือ ทางด้านโชควิทยาพุ่มพันม่วงหรือชื่อเก่าคือฤทธิชัยศิษย์สารวัตรเสือนะครับคนเดียวกันหมดเลยนะครับอายุ 24 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมาสูง 162 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยโชติบางแสนทางด้านสกลพัฒน์ครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก่าเกมอาวุธหลากหลายครับออกได้หนักโดนรุนแรงลูกเตะ ต่อยแรงเตะหนักต่อยแรงครับศอกดักศอกสวนได้ออกรุนแรงแข้งหน้าใช้ดีครับเข่าวงในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีครับบางจังหวะก็มีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่อยู่จิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านสักแกงามจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยก4ทางด้านฤทธิ์นาคาอบจนครพนมที่เวทีมวยช่อง7สี สำหรับมวยคู่นี้ครับสมาชิกผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับเปรียบเทียบฟังครับถ้าสมาชิกชอบนะประเภทร่างกายดีครับหนุ่มสดหนักแรงบู๊ดุดันขยันเปิดเกมครับเข้าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนระยะไปปลายเนี่ยมั่นคงก็ต้องด้านฝ่ายแดงครับมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ ถ้าสมาชิกชอบประเภทเก่าเกมครับกระดูกมวยดีการผ่านมวยดีชื่อเสียงเก่าๆเนี่ยดูดีฝ่าจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะได้ทั้ง เตะตั้งขวางคานะครับก็ทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนครับ แต่ทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนนะติดตรงที่ว่าหยุดหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานนะครับต่อยไว้ไฟท้ายที่เวทีมวยช่อง7สีนะต่อยไว้ตั้งแต่วันที่3เดือน3ปี2565ครับถ้าเขาหยุดหายไปนานเนี่ย1ปีกว่าเลยครับไม่รู้ว่าสภาพร่างกายวันชกจะมีมาแค่ไหนนะครับ สรุปส่วนตัวนะผมชอบไปทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับเก่าเกมทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือดีฝ่าอาวุธเนี่ยออกได้รวดเร็วฝ่าทรงมวยดีฝ่าเตะตั้งขวางคาครับจุกจิกชกยากกระดูกมวยเบอร์มวยดีฝ่าถ้าไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกนับน็อกไปก่อนครับดูดีฝ่าเลยนะครับ ขอให้วันชกเนี่ยมีสภาพมาสัก 8-90% เนี่ยผมมองว่าดูดีฝ่าเยอะเลยครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ เป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายนะครับก็มาถึงคู่ที่4การสดคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกครับเป็นการพบกันทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมพบกับทางด้านพยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมธานี ต่อยเรมหนัก113 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมหรือทางด้านยอดกล้าเพชรยินดีอะคาเดมี่อายุ 19 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดอุทัยธานีสูง 168 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ทางด้านยอดกล้านะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับอาวุธมีทุกลูกครับนอกได้ในดีวงนอกมีเตะสายต่อยสายมาสอกออกรุนแรงครับแข้งหน้าเนี่ยใช้ดีเหลี่ยมตัวดีครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทท้ายดีวงในเข่าเนี่ยมีลูกล็อก คอเด้งตีครับบางจังหวะก็มีขวางแทงดันแทงศอกและประชิดที่ออกด้วยรวดเร็วอันตรายเป็นมวยที่อยู่จิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบทางด้านฝ่ายเมืองทางด้านพยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมธานีหรือชื่อเก่าคือพยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทองหรือชื่อเก่าคือก้องเมธีวินอุบลอายุ 19 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดอุดรราชธานีสูง 166 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมครับที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองทางด้านพยัคฆ์แดนใต้เป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากเหลี่ยมสมองมวยดีครับเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยหลากหลายออกได้รวดเร็วครับนอกได้ในดีเก็บกันบังโต้เก่งครับถอย ชกติดทรงถอยนะครับอยู่ข้างเชือกครับจุกจิกชกยากบางจังหวะก็มีดักเตะดักแทงทำได้ดีครับศอกดักศอกสวนนี่ออกด้วยรุนแรงแข้งหน้าใช้ดีเลยนะครับวงในเข่าก็มีลูกกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับ สองไฟล่าสุดก็มีเสมอกันทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล่าสุดเสมอกันทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะศึก มวยเด็ดสังเวียนเดือด ผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับเปรียบเทียบฟังนะครับฝ่ายแดงเป็นทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับมองดูได้เปรียบนะครับ อาวุธนะครับออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับเข่าวงในเนี่ยดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนระยะไปปลายเนี่ยมั่นคงนะครับ ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านพยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมธานีครับมองดูได้เปรียบนะครับ อาวุธเนี่ยมองดูว่าได้เปรียบครับจังหวะฝีมือเรียมตัวดีนะครับอาวุธออกได้หลากหลายรวดเร็วนะครับ วงนอกเกมยังไม่ปะทะได้จังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยเพราะว่าดูดีฝ่าแน่นะครับตามทางมวยทรงมวยต้นๆเนี่ยดูว่าอาวุธเนี่ยออกได้รวดเร็วฝ่าสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ครับส่วนตัวผมก็ชอบไปทางด้านมวยฟอร์มสดครับ8ไฟต์หลังยังไม่แพ้ใครเลยครับอย่างทางด้านพยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมนะครับ ดูว่าต้นๆจังหวะฝีมืออาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่าดูว่าฝีมือวงนอกเนี่ยดูดีฝ่าครับสมาชิกเข้าไปก่อนมีราคาสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับไปปลายเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นครับเข้าวงในไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้ครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วนะสมาชิกผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ครับพร้อมกับมวยเด็ดติดดาว คู่ที่หนึ่งเนี่ยผมเคยเห็นแต่ฝ่ายเดียวครับฝ่ายทางด้านอภิสิทธิ์สอสมนึกนะครับเป็นมวยหมัดศอกดีครับมีทั้งนอกมีทั้งใน ก็ขอให้สมาชิกดูรูปเกมควันชกประกอบนะครับคู่ที่2การสดผมชอบไปที่มวยฝีมือครับทรงมวยทางมวยได้เปรียบอาวุธจัดจ้านครับหนักหน่วงรุนแรงชอบไปทางด้านซัมปางามปอประมุขดูว่าต้นๆเนี่ยดูดีฝ่าครับจะชนะเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรี คู่ที่3การสดรองคู่เอกครับผมชอบไปทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสน ดูว่าอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงฝ่าครับกระดูกมวยเบอร์มวยชื่อเสียงเก่าๆการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่าเยอะครับ จะชนะคะแนนทางด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ชอบทางด้านโชติ ชอบไปทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1คู่ที่4การสดครับผมชอบไปทางด้านพยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมนะครับดูว่าอาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็วฝ่าทางมวยซางมวยต้นๆเนี่ยดูว่าได้เปรียบครับจะชนะคะแนนทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิ้มเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงนะครับสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนที่ด้านสองข้างก่อนกรรมการชูมือครับอย่าโลภอย่าประมาทแล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ